สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ก้อยกะสิมา เว้าเกี่ยวกับอันเรื่องไปหาหมอที่เมืองไทยที่แบบเป็นดราม่า <laughs> สำหรับก้อยเนาะพี่น้อง ก็คือมีคอมเมนต์หลากหลายรูปแบบเข้ามาเนาะกะก้อยกะได้อ่านแล้วเนาะ แต่ที่มาเว้าเนี่ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ว่ากับเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่ก้อยมาเว้านี่ก็มาเว้าเพื่อว่าจะชี้แจงว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ อย่างแรกเลยที่อ่าทั้งหมดทั้งมวลที่ก้อยอ่ะมาคุยสู่พี่น้องฟังเนี่ย ก็คือก้อยหามาแชร์ประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เป็นแบบว่ามาเว้าให้คนนั้นบ่ดี คนนี้บ่ดี มันบ่แม่นเนาะ อยากให้พี่น้องอ่ะเข้าใจแบบนี้เนาะ ที่ก้อยเว้าอ่ะ ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจว่าที่ก้อยที่ก้อยเว้าไปอ่ะมันเป็นประสบการณ์ของก้อยเนาะ แบบก้อยอ่ะบ่เคยไปหาหมอแล้วอันเจออันเหตุการณ์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะกะแล้วกะบ่บ่เคยอันเออได้ตรวจหมออันไปหาหมอแล้วได้ทำเฮ็ดขั้นตอนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก้อยกะบ้านนอกเข้าเมืองอะแหละเนาะพี่น้องเนาะเออบ้านนอกเข้าเมืองก็เลยอยากสิมาแชร์ประสบการณ์สู่พี่น้องฟังเผื่อว่ามีพี่น้องที่แบบแบบก้อยนี่นะที่แบบไปแล้วแบบบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าอันมันมีมาตรการแบบนี้นะ พอเราไปหาหมอเราจั่งสิได้แบบบ่ไปแบบงงๆแบบก้อยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาเว้าสู่กันฟังบ่ได้ที่มาเว้าเนี่ยบ่ได้ว่าเฮ้ยฉันโทษสถานที่นะฉันโทษคนแนะนำไม่ดีนะฉันโทษอันเจ้าหน้าที่นะแบบนี้บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ทุกคนอะเข้าใจว่าอันก้อยอันบ่ได้โทษไผเลยเนาะที่ก้อยเว้าทั้งหมดทั้งมวลทั้งทั้งคลิปก่อนนั้นเนาะซั้นก้อยก็ก้อยจึงได้ใช้ชื่อคลิปว่าก้อยอะเศร้าใจนะแบบไปหาหมอที่ที่ที่ไทยอันแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วมันก็เศร้าใจเพราะว่าโควิดเป็นเหตุเนาะพี่น้องก้อยก็ใช้คลิปแบบนี้มันก็อีหลีเนาะพี่น้องเมื่อก่อนเราเคยไปหาหมอเนาะเราก็เข้าไปตามที่อันเราเข้าไปมันก็สิมีบอกว่ายื่นบัตรอันแล้วก็ทำตามขั้นตอนขั้นตอนไปเนาะพี่น้องเนาะแต่เดี๋ยวนี้เราก็แบบเราเป็นไข้อะนะเราเป็นไข้ไปหาหมอเราก็คือสิเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้อีกแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ามันโควิดเนาะก็หาเข้าใจแบบนี้แหละแต่ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะเราเป็นไข้ตัวร้อนอิหยังแบบนี้เราก็ต้องไปตรวจโควิดก่อนเนาะพี่น้อง เออก้อยหันตอนแรกหันบ่ฮู้เนาะ อันในที่บ่ฮู้นี่ค่ะแม่นว่าบ่ฮู้แล้วอันเฮาบ่ทำตามขั้นตอนของ อันสถานที่นั้นที่เฮาไปอันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะที่ก้อยเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าบ่ฮู้ก็คือแบบโอ้ เออเพิ่นมีมาตรการแบบนี้เนาะเอ้ยเพิ่งฮู้ได้นี่ค่ะเออแบบนี้เนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเอ้ยฉันบ่ฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่ทำตามไม่ ไม่ทำตามขั้นตอนนู่นนี่นั่นเนาะบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกอย่างนี่ อีกอย่างอ่ะก้อยอ่ะ อีกอย่างอ่ะก้อยอ่ะ คือพาลูกไปหาหมอเนาะ ลูกเป็นไข้บ่สำบาย อันลูกร้องไห้อยู่นะเนาะทุกคน คนเป็นแม่หันมัน มันก็คิดได้หลายๆเรื่องเนาะว่า เออ ลูกเฮาเป็นหยังบ่เฮาก็ย้านนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะด้วยความที่ย้าน ถ้าเฮาบ่ย้านเฮาก็สิแบบเฮาสิบ่ไปหาหมอเนาะพี่น้องเฮาก็สิอยู่อยู่บ้านเฮานี่แหละเฮาบ่ไปหาหมอหา แบบเออ ไปหาหมอเบิ่งอาการเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนั้นบ่ได้มีเจตนาที่สิว่าไผเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยก็เลยอยากมาอธิบายชี้แจงเนาะ แล้วก็ ในคลิปก่อนนั้นน่ะ มันก็มีบางคำที่แบบเฮาบ่ได้เว้าเบิดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ก้อยก็เว้าย่อๆให้ฟังเนาะเพราะว่าถ้าเฮาเว้าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิยาวคลิปมันก็สิยาวหลายเนาะ เออ ก็ บางคนก็มีคอมเมนต์ว่าเก่งนักฉลาดนักก็กลับไปหาที่ลาวไปหาหมอที่จบมาจาก อ่า เวียดนามนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ได้ว่าเนาะคอมเมนต์จั่งใดก็ได้แต่ว่า อันเนี้ยก็ก็เลยอยากมาชี้แจงให้เข้าใจเนาะพี่น้อง บางคนก็ว่าอันสิไปหาหมอก็ต้องทำตามกฎของ เจ้าหน้าที่ของสถานที่นั้นๆแหละสิบ่เฮ็ดตามแบบซี้มันก็บ่ได้สิมาโอดอวนบ่อยากตรวจโควงโควิดจั่งใดหยังบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก้อยหั้น เฮ็ดตามขั้นตอนทุกอย่างเลยบอกให้ก้อยไปตรงนั้นก้อยก็ไปบอกให้ก้อยไปยื่นตรงนี้ก้อยก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ เออก้อยก็ไปเฮ็ดตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ตรงนั้นบอกทุกอย่างเลย อ่าก้อยก้อยก็ขออนุญาตเล่าเนาะพี่น้องเนาะ เล่าทั้งเบิดทั้งมวลเนาะเพื่อเผื่อว่าพี่น้องอ่ะจะได้เข้าใจเนาะบางทีพี่น้องก็อาจจะบ่เข้าใจ ก็หันได้พาลูกไปหาหมอหาหมออยู่สาธารณสุขเนาะ ไปหม้องนั้นเฮ็ดหยังคือบ่ไปโรงพยาบาลเลย หม้องนั้นก็มีหมอเนาะพี่น้องเนาะหมอจากโรงพยาบาลนี้แหละเพิ่นก็ไป ไปตรวจ หม้องนั้นผลัดกันไปตรวจหม้องนั้นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก้อยหาเคยไปหม้องนั้นเนาะตอนแรก น้องไอรินก็ ไปฉีดวัคซีนไปอิหยังหม้องนั้นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ก็ไปหม้องนั้นน่ะเพิ่นนั่น ปิดปรับปรุงเนาะพี่น้องเนาะปิดปรับปรุงแล้ว เพิ่นแนะนำให้ว่าคุณแม่ไปตึกชั้นสองนะคะ มันเขาย้ายไปอยู่ในตึกในโรงพยาบาลแล้ว อยู่ชั้นสองให้คุณแม่ไปตรงนั้นเลยนะคะ ก้อยก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยก็ขึ้นไปชั้นสองเลย ขึ้นไปชั้นสองแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตรงนั้นน่ะ ก็เจ้าบอกว่ามาทำอะไรคะ ก้อยก็บอกว่าพาลูกมาหาหมอ ลูกบ่สบาย เขาหมอตรงนั้นก็บอกว่า อุ้ย ไม่สบาย ตัวร้อนแล้วพาขึ้นมาได้ยังไง อ้าว คุณหมอว่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันเนี้ยที่ก้อยเล่าทั้งหมดเนี้ยก็คือก้อยอะเล่าเหตุการณ์ที่ก้อยเจอให้ทุกคนฟังเนาะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่บ่ได้ว่าบ่ได้โทษคนนั้นนะบ่ได้โทษคนนี้นะ แบบนี้นะพี่น้องอยากให้พี่น้องเข้าใจแบบนี้เนาะ ก็เลยอันเจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็เลยบอกว่าให้คุณแม่พาน้องลงไปตรงนี้นะคะ ตรงที่เขายืน ตรงที่เขายืนลงไปตรงนี้ซะก่อน พูดอย่างนี้นะคะ ทุกคนก้อยก็เลยได้ลงไป พาน้องลงไปแล้วมันก้อยก็มองมองข้างบนตรงที่เขายืนก็น่าจะเป็นตรงนี้เป็นห้องบัตรเนาะทุกคน ก็เลยถามว่าเนี่ยพาน้องมาหาหมอน้องเป็นไข้ไม่สบาย อันต้องทำยังไงก่อน บางคนก็บอกว่าอ้าวไม่รู้แล้วทำไมไม่ถาม ถามเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยก็ถาม แต่เพื่อนก็อันเพื่อนก็บอกว่า อ๋อ งั้นก็ไปเข้าแถวรอตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนั้นหันมันสิมีเต็นท์ตรงหน้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ เต็นท์แล้วมองนะคะคนหลาย อ่า คนหลายขนาดเลยมองนะคะ เพื่ออันคนหลายขนาดเลยแล้วเราก็ต้องยืนท่า อันตรงนั้นนั่นมันมีคนหลายกะก็ก็ยืนท่ามองนั้นกะโดนเติบเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าอ้าวแล้วมาโทษว่ามาพูดว่าอันมามาพูดว่ารอนานอย่างงู้นอย่างนี้บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก้อยบอกว่ามันกะนานอยู่หั่นแหละ เออ กะความจริงมันก็นานอยู่แต่แบบว่าโอ้ยโทษว่าก้อยก็ว่าว่าเออความจริงก็มันก็ยืนท่าก็โดนเติบมองนะคะก้อยเว้าแบบนี้เนาะไม่ไม่ใช่ว่าอุ้ยโทษว่ายืนก็ยืนรอนานรอคิวก็นานมากก็บ่ได้เว้าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ท่ามองนั้นก็โดนเติบเนาะพี่น้องก้อยเว้าแบบนี้แล้วก็เลยมีอันก็ก็เลยถามอันเจ้าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตรงนั้นค่ะเป็นตำรวจที่เขาเจ้าโบกรถหั้นน่ะเนาะพี่น้องเว้าว่าเจ้าเจ้ามาเฮ็ดหยังถามก้อยก้อยบอกว่าอันข้อยหันพาลูกข้อยมาหาหมอลูกข้อยบ่สำบายอันเจ้าคือมาต่อแถวหม้องนี้ซั่นเพื่อสิฮอดคิวเจ้าหม้องนี้เขาอั่นตรวจโควิดโดยเฉพาะได้ลาวเว้าจั่งซี้ก้อยเลยเว้าว่าเอ้าบ่คันเจ้าพาลูกเจ้ามาหั้นหาหมอเจ้าก็ไปตึกพู้นน่ะตึกพู้นเขาเจ้าก็ก็ตึกพู้นเขาเจ้าก็อั่นรับอัน ตรวจคนไข้คือกัน ไปตึกพุ้นเลยก็ได้ ลาวว่าซี้ ก้อยก็เลย อ้าวบ่ อันขอบคุณเด้อ ก้อยก็ไปตึกนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยก็ย้ายไปตึกนั้นเลย ไปตึกนั้นก็ ก็เลยไปยื่นยื่นยื่นบัตรหั้นแหละเนาะพี่น้อง หมอเพิ่นก็ถาม อันพยาบาลเพิ่นก็ถามแบบ อันเจ้าหน้าที่ตรงด้านหน้าเพิ่นก็ถามประวัติตามปกติตามที่เราเข้าหาหมอเนาะพี่น้อง ว่าเป็นหยังมาไข้นู่นไข้นี่อิหยังแบบซี้นะ ก้อยก็ตอบเพิ่นว่าเป็นไข้ตัวร้อน เพิ่นก็ถามว่ามีน้ำมูกมีหยังบ่อิหยังแบบนี้เนาะ คือตอนนั้นก้อยก็ยังบ่รู้ว่า อ๋อ ก้อยหั้นเข้าความเข้าใจก้อยว่า อ๋อ ก็หม้องนี้แล้ว แล้วเราก็ต้องได้เข้าเข้าหาหมอเลยแบบซี้นะทุกคน เออ แต่ความจริงอะเพิ่นน่ะมีมาตรการใหม่แล้วเนาะพี่น้อง เราก็บ้านนอกเข้าเมืองนะพี่น้อง ที่ที่อยากมาเล่าให้ฟังก็คือแบบนี้เนาะพี่น้อง บ่ได้ว่ามาต่อว่าคนนั้นคนนี้เลยบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยหมอเพิ่นก็เลยว่า น้องโตไข้เป็นไข้ตัวร้อนก็วัดไข้เนาะ วัดไข้ แล้วหมออันพยาบาลตรงด้านหน้าก็เลยเอายาให้ก้อยให้ลูกกิน เออ ลูกก็กินยา ไอรินก็กินยาเรียบร้อย แล้วก็ให้ก้อยหันไปห้องบัตรเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยก็ไปห้องบัตรเนาะพี่น้องเนาะ หมอแนะนำให้ไปห้องบัตร ก้อยก็ไปห้องบัตร ห้องบัตร แล้วก็เพิ่นก็เว้าว่าอัน เพิ่นก็เว้าว่าก็ให้ไปหม้องนั้นเด้อ ข้างศาลเนาะ ก้อยก็ไปข้างศาลเนาะพี่น้องเนาะ ไปข้างศาล ก้อยก็ยังบ่รู้ว่าอันเพิ่นหั้นให้ไปตรวจโควิดเนาะตอนแรกหั้นนะ แล้วก้อยก็เลยถาม ถามอันเจ้าหน้าที่หม้องนั้นแหละว่า อัน ในห้องบัตรนั้นให้มาตรงนี้ คืออันลูกหนูไม่สบายเป็นไข้หั้นต้องมายื่นตรงนี้เหรอคะ เขาบอกใช่ค่ะมายื่นตรงนี้ ตรงนี้ต้องตรวจโควิดก่อน ต้องตรวจโควิดก่อน อ่า ต้องตรวจโควิดก่อน แต่ตรงนั้นน่ะมันมีคนเยอะเหมือนกันนะทุกคน มีทั้งผู้ใหญ่ มีทั้งเด็ก แล้วก็มีทั้ง ก้อยว่าน่าจะมีคนเป็นโควิดด้วยเนาะตรงนั้นน่ะ ตอนนั้นก้อยก็ยัง ตอนนั้นน่ะก้อยก็ยังไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคน ตอนนี้ก้อยก็ไม่ได้เป็น ยังไม่ได้เป็นนะ ก็ยังรอดอยู่นะทุกคน กะอนาคตต่อไปก็ยังบ่ฮู้ แล้วก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่มี ก็เชื่อว่าทุกคนน่ะบ่มีไผที่อยากเป็นดอกเนาะพี่น้อง ก็เลย ก็ก็เลยว่า อ๋อ งั้นยื่นตรงไหนคะ ก็เลย อัน งั้นยื่นตรงไหนคะ เขาบอกว่าไปยื่นด้านในเลยค่ะ ก้อยก็เอาไปยื่นด้านในเนาะพี่น้อง ยื่นด้านในตามที่เขาเจ้าแนะนำ แล้วบัดเนี้ยลูกก้อยหันไห้ อัน เพราะว่าเพิ่นบ่สำบายหั้นนะพี่น้อง ไห้แล้ว ก็ฮ้องหาแม่แม่ตลอดก็อุ้มลูกก้อยแหละ ก้อยก็ ก็มันก็หลายคนเนาะพี่น้องเฮาต่อแถวหม้องนั้นก็เพื่อสิฮอดเฮาหั้นนะ ก้อยก็เลยว่าอันคุยกับพ่อน้องไอรินว่าเอ้ยเฮากลับดีกว่า กลับนี่บ่แม่นว่าเฮากลับบ้านเลยนะพี่น้องกลับเนี่ยก้อยหั้นสิพาลูกไปเบิ่งคลินิกเพราะว่า มันจั่งได้ไวคนจั่งบ่หลายนะในในความคิดของก้อยแบบนี้เนาะพี่น้อง ก้อยก็เลยให้พ่อน้องไอรินน่ะไปถามเขาเจ้าว่า อันสิพาลูกเมือนี่ อันไปหาคลินิกนี่ ได้บ่แล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็บอกว่าถ้าจะพาไปคลินิกก็พาไปได้เลยนะคะ ก็ก้อยก็เลยพาน้องอ่ะ ไปที่คลินิกเนาะพี่น้อง ไปคลินิกนึงกะ ไปคลินิกนึงกะอัน เพิ่นก็เว้าว่าอันน้องเป็นไข้ตัวร้อนมาหมอไม่รับนะคะหมอก็ให้ไปโรงพยาบาลให้ไปตรวจโควิดก่อน อ่าแล้วก้อยก็ ก้อยก็เลยออกมาเนาะพี่น้องแล้วก็เลยไปลองไปเบิ่งอีกคลินิกนึง คลินิกนึงอัน เพิ่นหา อันคุยนำอยู่เนาะพี่น้องคุยให้ไปฟังปอดฟังหยังน้องไอรินว่า อันเป็นจั่งใดวัดคงวัดไข้ให้เนาะพี่น้องแล้วก็หมอหม้องนั้นหาบอกว่า อัน เนี่ยน้องเนี่ยมี เปอร์เซ็นต์ที่จะติดโควิดนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องก้อยหันแฮงตกใจเนาะพี่น้องแฮงย้านลูกเป็นหลายแบบเพราะว่าน้องก็เป็นไข้อยู่เนาะตอนนั้นค่ะก้อยก็แฮงตกใจแล้วก้อยหันคิดอันหมอก็บอกว่า ไปตรวจตอนนี้เลยก็ได้นะคะคุณแม่นะครับคุณแม่เนาะ กัน แต่มืออันแต่ตอนที่ไปค่ะมันค่ำแล้วเนาะพี่น้องประมาณ หกโมงครึ่งนี่แหละเออก้อยก็เลยว่าโอ้เฮาตอนนั้นก้อยก็คิดว่าเออ อัน ปปลอบใจเจ้าของหั้นนะว่า อัน เฮาก็บ่ได้ อยู่บ่อนอันที่แบบว่า เสี่ยงอยู่แบบ กลุ่มเสี่ยงอิหยังแบบนี้นะ ก้อยก็เลยก็เลยว่าอันงั้นพาน้องกลับเมือกินข้าวกินยาเบิ่งก่อนถ้าบ่เป็นแนวใดมื้ออื่นจั่งสิมาตรวจหั้นนะตรวจโควิดหั้นนะเนาะพี่น้องแล้วก็เลยหมอเพิ่นเลยว่าซื้อมาตรวจเองก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้อง ตรวจอันหลายๆรอบดูนะอย่างเงี้ยหมอ หมอเพิ่นแนะนำแบบนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ ก็เลยพา ลูกหันมากินยาเซ็ตโตเนาะพอดีน้องก็ พอดีน้องหัน อันพอดีน้องหันอัน โตเย็นลงเนาะพี่น้องก็ไข้ก็ลดลงเนาะก็หาดีใจขนาดเลยเนาะพี่น้องแล้วก็มีบางคนถามมาว่าสรุปทั้งครอบครัวได้ไปตรวจไหม ตรวจเนาะพี่น้องก็กะซื้อมาตรวจเองเนาะพี่น้องพากันซื้อมาตรวจแย่หูดังกันเบิดทุกคนเลยอันน้องไอรินหั้นบ่ได้แย่เนาะเพิ่นเป็นแบบ อันจุ่มจุ่มน้ำลายเอาหั้นน่ะเนาะพี่น้อง เออก้อยก็บ่ฮู้ว่าอัน พี่น้องกันเคยตรวจแบบนี้บ่เนาะก็อาจสิเคยตรวจนั่นแหละเนาะพี่น้อง นั่นแหละ แล้วก็มีบางคนบอกว่า อันจะไปโทษโรงพยาบาลแนวนั้นแนวนี้ มันก็ไม่ได้สิบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก้อยหั้นบ่ได้โทษผู้ใดเลยที่ก้อยหั้น อยากให้พี่ถ้าพี่น้องฟังก้อยเว้าจนจบคลิปเนาะอยากให้พี่น้องเข้าใจแบบว่าเฮาหั้นบ้านนอกเข้าเมืองแล้วแบบ เข้าไปแล้วเอ๊ะแบบว่า อันเอ๊ะแบบว่าอุ๊ยเพิ่นมีมาตรการแบบนี้ เพิ่นมีมาตรการแบบนี้ อุ๊ยอุ๊ย ข้อยหากะรู้ข้อยละคิดว่าอันมันคือเก่าอยู่อันแบบซี้นะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า อ่า มันเป็นแบบนี้ก้อยค่ะ เจอแบบนี้มาคือแบบเราบ้านนอกเข้าเมืองเออเว้าตรงๆก็คือบ้านนอกเข้าเมืองแล้วแบบเผื่อว่ามีคนหั้นบ่รู้หรือว่า บ่เข้าใจแบบก้อยอะเนาะพี่น้องจั่งได้แบบบ่เสียเวลาหลายแบบไปผิดไปถูกอิหยังแบบซี้หั้นน่ะเนาะพี่น้องแต่อาจสิแบบ บ่มีไผอันไปผิดไปถูกคือก้อยละมั้งเนาะ แล้วก็ ก้อยหั้นอยากให้พี่น้องเข้าใจว่า ก้อยหั้นบ่ได้โทษไผเลย แม้แต่สถานที่แม้แต่นั้นเนาะก้อยหั้นบ่ได้นั้น แต่บางคำบางทีเราก็ มันที่เว้าไปคลิปก่อนเนี่ยบางทีเราก็เว้าบ่เบิดหั้นน่ะเนาะพี่น้อง ก็เลย นี่แหละมาเว้าสู่พี่น้องฟังถ้าเราเว้าหลาย มาเว้าหลายเบิดทุกอย่างมันก็คลิปมันก็สิยาวน่ะเนาะพี่น้อง ก็เลย ก็เข้าใจเนาะว่า ช่วงนี้มันเป็นโควิดอะเนาะพี่น้องทุกคนก็ย้านเบิดนั่นแหละก้อยว่าเนาะทุกคนก็ย้านพอแค่เป็นไข้ตัวร้อนทุกคนก็ย้านเบิดนั่นแหละว่าก็สันนิษฐานตัวเองว่าเป็น เออเป็นโควิดบ่เป็นนู่นเป็นนี่นั่นนะพี่น้องคือเราแล้วก็ก้อยก็เป็น แม่เนาะทุกคนพอเห็นลูกบ่สำบายนะ เราก็ย้านเนาะพี่น้องก็ถึงได้พาลูกไปหาหมอเนาะก็อยากให้พี่น้องเข้าใจแบบนี้ก้อยหั้น มาเล่าประสบการณ์เนาะพี่น้องบ่ได้มาต่อว่า อันตรงนั้นตรงนี้เนาะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่ก้อยเจอมื้อนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ อันตรงนั้นเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็แนะนำแล้วก้อยก็เฮ็ดบางคนก็ว่าว่า ทำไมไม่ทำตามก็ต้องทำตามขั้นตอนที่เขาอันนั้นให้นั่นแหละก้อยก็ทำตามขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ก้อยนั้น ก็ใจร้อนแหน่หั้นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่า ลูกเราบ่สำบายเนาะ ก็บ่รู้อันจักว่า มันสิอาการสิดีขึ้นหรือบ่ก็บ่จักแหล้วเนาะเวลาเราเข้าไปหาหมอแต่ว่าเราก็ อยากไปหาหมอหั้นน่ะเนาะพี่น้อง ให้เป็นด้วยความที่สบายใจเราก็ต้องพาลูกไปหาหมอหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากะสิเว้าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าก้อยเว้าผิดพลาดหม้องใดก้อยก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อเพราะว่าก้อยหั้นบ่ได้มีเจตนาที่จะว่าคนนู้นบ่ดีหรือว่าคนแนะนำบ่ดีหมอดูแลบ่ดีหยังแบบนี้บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะความจริงของก้อยหั้นอยากที่จะมาเล่าว่าอันก้อยหั้นอันมาเว้าเพื่อว่าคนที่แบบบ่รู้คือก้อยหั้นเนาะแบบว่าไปหาหมอ คือเราเคยไปปกติเราเคยไปเราก็สิยื่นบัตรแล้วก็ไปหาไปรอคิวเข้าหาหมอเลยบ่ได้มีแบบหลายๆบ่อนนั้นบ่อนนี้เนาะว่าเราเคยไปก็คือสมมุติว่าเราหั้นเข้าไปทำงานใหม่เรายังบ่ทันได้รู้ระบบหม้องนั้นหม้องนี้หั้นน่ะเนาะพี่น้องเออแบบนี้เนาะที่ก้อยเล่าหั้นคือก้อยหั้นเจตนาก้อยหั้นอยากเล่าแบบนี้แล้วเผื่อแบบมีคนไปแล้วแบบบ่รู้ที่บังเอิญมาเบิ่งคลิปก้อยเนาะก็อ่าก็เลยมาเล่าสู่ฟังเนาะว่าเออแต่คนเขาเจ้าเขาเจ้าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ว่าบ่แปลกเนาะแต่ก้อยหั้นเพิ่งจะเคยไปเนาะพี่น้องก็อาจสิแบบแปลกใหม่สำหรับก้อยเนาะแล้วก็เลยมาเล่าสู่กันฟังไม่บ่ได้ว่ามาเล่าเนี่ยมาว่าอันบางคนก็บอกว่าจะมาทำโอดอวนทำไม พูดเหมือนคนไทยใจดำเลยเนาะบ่ได้เว้าเนาะพี่น้องก้อยบ่ได้ว่าคนไทยใจดำเนาะพี่น้องเนาะคนไทยส่วนมากก็ใจดีเนาะพี่น้อง คนบนทุกๆโลกใบเนี้ยเออทุกทุกประเทศแหละก้อยว่านะมีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก้อยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะถ้าหากผิดพลาดประการใดก้อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ